สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องการวิเคราะห์ ของท่านทนายอานนท์ เชื้อสัตบงกฎ โดยคุณทนายอานนท์ได้มีการวิเคราะห์ เรื่อง คุณอัจฉริยะ ได้มีการแย้มว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา ให้กับนางแตน ในประเด็นที่ พาผู้ต้องหานั้น ได้มีการพาผู้ต้องหาหลบหนี โดยได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่ม ทนายอานนท์ได้บอกว่า หลักฐานได้มีการชี้ไปที่นางแตน อาจจะมีการถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม ที่หนักตรงนี้เข้าไปก็คือนางแตน ในส่วนของทนายความของชัยพล ก็มีทางที่จะเอาตัวรอดได้ เพราะท่านก็เป็นทนายความ มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย ในส่วนของนางแตนนั้นซึ่งเป็นภรรยาผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ร่วมสุขร่วมทุกข์มาโดยตลอด ตั้งแต่เริ่มมีคดี จนมาถึงปลายช่วงของเคอร์ฟิว หลายคนก็ได้มีการจับตามองว่า อยู่ใกล้ชิดมากนางแตนนั้นจะมีการรอดไหม ส่วนในข้อหาหลังสุดที่ได้มีการถูกแจ้ง ดำเนินจากนายอัจฉริยะ ก็จะมีการช่วยผู้ที่กระทำผิด ไม่ให้ถูกจับตรงนี้ก็ถือว่า นางแตนนั้นลำบากแล้ว เพราะว่าเป็นภรรยาซึ่งความผิดในข้อหานี้ จะมีความผิดในมาตรา 189 กำหนดว่า ผู้ใดช่วยเหลือหรือมีการซ่อน ตรงนี้ก็ถือว่าผู้ใดช่วยบุคคล ซึ่งมีการกระทำความผิด หรือผู้ต้องหากระทำความผิด เพื่อไม่ให้รับโทษ ให้ที่พำนัก ซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใดๆไม่ให้ถูกจับ ต้องได้รับการจำคุก ไม่เกิน2 ปี ซึ่งตรงนี้นั้นน่าจะเป็นห่วง คำว่าช่วยผู้ที่กระทำความผิด ตรงนี้ต้องดูด้วยว่ารู้หรือไม่ ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด มีการแจ้งจับกับนางแตน และยูทูบเบอร์อีก4 คน ในประการแรก ตามมาตรา 189 ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเป็นผู้กระทำความผิด หรือไม่มีการกระทำผิด คนนั้นก็จะไม่ได้รับการกระทำผิด ตามมาตรานี้ ซึ่งยูทูบเบอร์นั้นจะมีการเอาตัวรอดได้ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าชัยพลเป็นผู้ที่กระทำความผิดจริงหรือไม่ แต่ส่วนของด้านนางแตนที่อยู่ด้วยกันโดยตลอด อยู่ด้วยกันตลอดเวลา น่าจะรู้ หรือควรจะรู้ไหมว่า ใครเป็นผู้กระทำความผิด หรือไม่กระทำผิด ซึ่งนางแตนนั้นเสี่ยง และในประเด็นการช่วยเหลือ เพื่อที่จะไม่ให้ถูกจับ ตรงนี้ต้องดูว่าตำรวจนั้นมีการจับหรือไม่ แตนถึงได้มีการไปช่วย ซึ่งแตนก็พยายามต่อสู้ในการออกหมายจับ แตนแค่พาชัยพลไปเยี่ยมญาติ ไม่ได้เกี่ยวข้อง ตรงนี้กฎหมาย เขาก็จะมีการดูว่า รู้หรือควรจะรู้ หรือไม่ว่าจะมีการจับ แต่ตรงนี้มันก็น่าเป็นห่วง เพราะว่าข่าวเขาก็ได้มีการออกแล้วว่า เตรียมออกหมายจับผู้ต้องหา แล้วแตนกับชัยพลต้องดูด้วยว่า การหลบหนีเป็นลักษณะการเตรียม หรือไม่มีการเตรียมของ เตรียมข้าวของและมีการร่วมพากันไปกี่คน เป็นลักษณะของการเตรียมตัวหรือไม่ หรือตั้งใจไปเยี่ยมญาติจริงๆ ซึ่งถ้านางแตนได้มีการบอกว่า ไม่มีส่วนรู้เห็นจริงๆ ว่าเป็นการจับ เป็นการเยี่ยมญาติ ธรรมดา ก็อาจจะรอด ซึ่งตอนนี้นั้นกระแสก็ได้หนักมาที่ทางนางแตน บุคคลที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับชัยพล ก็ถือว่าถูกกระแสสังคม จับตาเป็นพิเศษ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ ซึ่งช่วงนี้นั้นเราจะเห็นได้ว่า ทางฝั่งของพี่น้องของแม่น้องชมพู่นั้น ได้มีการออกมาปกป้องนายชัยพลกันอย่างเต็มตัว โดยบางครั้งการปกป้องของพวกเขานั้น ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นการปกป้องที่ไม่มีเหตุผลเพียงแต่เพื่อที่จะเอาใจ FC เพื่อที่จะหวังยอดวิวในช่อง YouTube ของตัวเอง โดยไม่ได้สนใจอะไรคือถูกอะไรคือผิด โดยโซเชียลท่านนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ถึงประเด็นนี้ เพราะว่าทางฝั่งญาติของแม่น้องชมพู่นั้น ได้มีการพูดถึงเหมือนกับรู้ว่า คนร้ายนั้นคือใคร หรือเขาไม่ได้รู้จริงๆเพียงแค่ต้องการให้คน ไปติดตามดูช่องของเขา เพื่อที่จะให้เขานั้นเผยออกมาทีละนิดทีละนิด ว่าคนร้ายไม่ใช่นายชัยพล ซึ่งโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ ถึงญาติของแม่น้องชมพู่คนนี้ โดยได้บอกว่า อย่าแค่พูดเอายอดวิว เพื่อรายได้ มีหลายช่อง YouTube แม้กระทั่งช่อง YouTube ของญาติสนิท ของแม่น้องชมพู่เอง พูดเหมือนจะมีการรู้ว่า คนร้ายเป็นใคร เพื่อต้องการยอดวิว ถ้าหากรู้จริงก็ให้ไปบอกตำรวจ อย่ามาตีแค่เพื่อยอดวิว คนที่จะแฉก็ไปแฉกับตำรวจเลย ช่อง YouTube อวดรู้ว่าคนร้ายคือใคร ก็บอกตำรวจไปเลยไม่ใช่เพียงแค่โอ้อวด เพื่อยอดวิวยอดไลค์ คลิปข่าวอาจจะเป็นคลิปเก่า ท่านผู้การนพสินยศของท่านเป็นพลตำรวจตรีล่ะเบอร์โทรคงไม่เปลี่ยนมั้ง โทรเลยใครรู้ใครจะแฉ ใครจะรับสารภาพ ถ้าหากใครเพิ่งนึกออก หรือเคยรู้เคยเห็น หรือมีเบาะแสอะไรที่เกี่ยวข้อง กับคดีมีข้อกังวล ก็สามารถที่จะสามารถ แจ้งตำรวจได้ แจ้งไปยังพลตำรวจตรี อัครพงศ์พิมลสิริ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร หมายเลขโทรศัพท์ 086 863 4004 หรือจะมีการโทรหาพันตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.เบอร์โทร 063 639 4991 โทรได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ